เป็นสดายุ ลูกของแม่นกสีชมพูหรือท่านผู้ชมดูในช่วงแรกจะรู้ว่าเป็นราชรถของทุรโยธ นะครับแต่ก็ฟ้าหยาบนะครับ
กราบโทษดวงใจ ดี ถึงน้องพี่แม่พ่อ มานั่ง
ออกแล้วครับน้องบูมอดิเทพ
รอ ล
ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบูให้
กหลาน ท่านยังมี เยื่อใย ตามกันไปทั่วยาน ก้มกราบกราน ไกลไกล โปรดหนุนนำดำหน่อยนา ช่วยเมตตา ลิเกไทย ลูกปัญญา ดวงใจ รักเรื่อยไป ไม่ เปลี่ยนแปลง จะจดจำน้ำใจ ที่มีให้ ไม่ห่างให้อ้างว้าง วน เวียน จะตั้งใจ รังร้องเพื่อพี่น้องภาคเพียร ยังต้องเรียนต้อง รู้ จงเกื้อกูล ช่วยรักกัน อย่าเฮหัน ให้หดหู ฝากดวงใจ ทุกอนุ ให้ผู้ดู ใจ ดี รักจริงอย่าทิ้ง แม่ จ๋า ลิเก ผิวกา วันทา ทันที พูดน้อยไปหน่อย อย่าน้อย อย่าหนี ร
ขอบคุณด้วยนะครับ
ัก นี
ครูศรี้
นา
ปัทมเวชขอบคุณน้องเฟิร์สนะครับ
งนอง จะทุ่มเท ไม่ทิ้ง ลูกขอวิ่งวอนไหว
ขอบพระคุณคุณแม่จวนนะครับ
ฝากแรงใจ จับจอง ช่วยเจือจนคนไข้ พวกเราสาม
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณเมตตาน้อ่งบูม
พี น้องอย่าหม่นมอง ได้ ไหม เกิดเป็น ลิเก แค่ เหลือเกิน ถึงใครเมิน ไม่เป็นไร จะเชิดชู สิน ไทย ให้กล้าวไกล เกลียวกล้าว
บทบาทการแสดงของพระเอกลูกหลานคนเดิมของท่าน น้องบูมอดิเทพรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะครับ
เป็นหนุ่ม ในเรื่องเบื้องหลัง ยังร้องลม ยิ่งคิดยิ่งกลุ้ม เกินกว่า อยู่ใน พืชพง ดงป่าไผ่ ไม่รู้ ว่าใคร เป็นพ่อ บางครั้ง ร้องไห้ใจเหี่ยวห่ออยากถามแม่ก็ไม่กล้า พ่อผมเพอภัย หรือใคร ทำผิด อยากรู้ อดีต
มันกล้วยฉาบ
มารดา
บอลกินปีกมานะครับ
สดายุ
กลับรังมาหาลูก
แม่
สดายุ
สดายุช่วยแม่ด้วย
เกิดอะไรขึ้นนี่แม่บาดเจ็บใครทำร้ายแม่มา
เมื่อกี้แม่ไปหาอาหารในป่า แต่ว่าถูกไอ้พรานใจร้ายมันเอาหนังกระติกไล่ยิงแม่มาลูก
ไอ้พรานใจชั่วว่าจะไปฆ่ามึง
รอแม่ด้วย
สดายุรู้ความนะครับก็โกรธจะไปฆ่าไอ้พรานใจโหด แต่ยาวก็ตามนกสีชมพูมานะครับ
นิ่มดีเนี่ยวันนั้นก็กินทิ้งแล้ว อร่อย แต่จืด
แต่ไม่หวาน แหม
15 บาท
แป๊บ
แป๊บ
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
หมดแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกู
กูก็ยิงถนัด
นมชั้นหมด
มึงนี่ ไอ้สันดานหมา มึงทำร้ายแม่กูไป
แป๊บ
8 อัน 60
ปีแม่มึงเดียว
อย่าให้เจอหน้านะมึงเอ้ย
อย่าเจอเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวกูผัดเผ็ดมากมาเดี๋ยว
พูดว่าแล้วเมื่อกี้
ผัดเผ็ด
มันเป็นอะไร
นก
นกสีอะไร
ชมพู
มึงนี่เอง ที่ยิงปีกแม่กูไป
ไม่เกี่ยวกับแม่มึงเลยกูยิงนกเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่ได้
ได้
มึงยิงแม่กูไป
ไม่ได้ยิงแม่มึงกูยิงนก
แต่นกกับแม่กู
งง
แม้กระทั่งผู้สูงอายุ วันนี้กูจะฆ่ามึงเพื่อล้างแค้นให้แม่กู
โอ้ยกูไม่ใช่กบนะ เฮ้ย
เกิดมาไม่เคยเห็นพ่อมีแต่แม่เลี้ยงกูมา
อยู่กับแม่ตลอด
เออ
ถ้าวันใดวันหนึ่งเจอพ่อเรียกกูไปดูพ่อมึงที
ไปทำไม
จังไรมากเลย อ้าวไม่เลือกเป็นในกิจกรเลย ไอ้นั่นก็หมาเหมือไม่เว้น
มึงเป็นคนผิด มึงยิงแม่กู
โอเค
แต่มึงก็มือปิดแหละ
เด็กคนนั้นมึงคิดว่ากูชวนมั้ง
ทำไม
บอกอ๋อไม่อิ่มแล้ว
คนบ้าอะไรไปกิน
เวรกรรมไว้ เรามารักเรามารักกันใหม่ เรามารักเรามารักกันใหม่ตอนนี้ไปจะไม่รักใครเลยเอาเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอเค ลูกมึงไม่พอใจ
แต่ก็เด้งใส่หน้าเขาเนี่ยมันถูกไหม
นั่นคือการขอโทษในเผ่าของกู
เขาเป็นนกตัวเมียด้วย
ดุพ่อจังเลยลูก ผมก็ตีจะให้กูนอกให้ได้ไหม
แต่เรื่องจริงจัง
ขอโทษ
แม่ ดูจากมันสามจบพร้อมกัน
ผมไม่ต้องอ่ะ
ทำไม
ถ้าจะท่องให้กูท่องคนเดียวพอ
ทำไมคนเดียววะ
แล้วถ้ามึงท่องด้วยก็หกจบก็เจ๊ บ้าเปล่า
แล้วแต่มึงเลยอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ย มึงท่องยาวจังเลยมันสามจบเอง
หารอยต่อไม่เจอหาลงตรงไหน
หัวลงเลย
มันไม่มีที่หมด
อ่ะพูดตามนะ
ครับ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายทรงชัยสันเดช
โอ้ยเรียกชื่อบัตรประชาชนเลยเหรอ
ต้องจริงจัง
นายทรงชัยสเตท
จะขอสาบาน
จะขอสาบาน
ต่อเทวดาฟ้าดิน
ผมไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
พูดตาม
จะขอสาบาน
ต่อเทวดาฟ้าดิน
ต่อพระพระดิน
เจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ย มึงก็เมื่อคืนกูก็นอนเนี่ย
ทำไม
เหนื่อยใจจังเลยลุกกูกลับบ้านแล้วก็ดี
กลับทำไมเปลืองค่าน้ำมันน้ำมันแพงตอนเนี้ย
กูถ้าเป็นอย่างเมื่อคืนนี่กูยอมเปลือง
ทำไมอ่ะ
หายนอนข้างนอกหมาก็หอนแม่งทั้งคืน
กัดตายสิ
เฉือชวลีเวิลด์อ่ะ
เสือมึงใจดีจังวะ
มันเชื่อคน
ถ้าเกิดลงน้ำ
ถ้าเกิดลงน้ำเจอจระเข้
เจอจระเข้ จระเข้กัดตาย
จระเข้ยิ้ม